เดี๋ยวจะไปซื้อกะหล่ำค่ะ มาซื้อถึงที่เลยค่ะ วันนี้ที่ภูทับเบิก
น้องไปเหรอ
ขอตัดสักหัวสิอ่าเขาเขาให้ตัดเองด้วยนะคะ
ไหนตัดหัว
นี่ค่ะ สวยมากสวยมากตัดยังไง
นะ
ถ้าเป็นพวกผมก็จะเก็บไว้ประมาณสักสามใบ
อ๋อ
สามใบถ้าถ้าตัดขาก็จะเก็บไว้ประมาณห้าหกใบ เพราะมันกันกระแทกมันไปไกล
อ๋อค่ะ ใช่ไหมคะค่ะเดี๋ยวลองค่ะตัดตัดอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ เลือกดูแกนข้างในก่อนแล้วก็เสียบรูดเข้าไปแล้วก็ได้แล้วหัก
ทดลองค่ะ ทดลองนี่
แล้วก็เอามาแต่งใบว่าเราอยากได้กี่ใบ
หัวเบ้อเร่อเลย
คว่ำหัวลงคว่ำหัวลงนะครับคว่ำหัวลงแล้วก็ตัดใบออกอา
ทำอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่อุ้ยไปตัดอย่างนั้นเดี๋ยวก็โดน
เบาๆเบาๆนะระวังมือนะ
อ๋อ
เออ
แค่นี้พอ
นี่ค่ะโอ้ยกรอบมากค่ะทุกคน เพื่อนๆ อยู่บนภูทับเบิกนะคะ มาซื้อได้มาซื้อได้เนี่ย วันนี้ซื้อไปประมาณร้อยกว่าโลค่ะวันนี้
อยู่ที่รีสอร์ทไหนคะอยู่ที่รีสอร์ทไหนคะ
แค่นี้พอแล้วครับ เดี๋ยวถ้าแต่งเยอะเกินเดี๋ยวเอาไปมันจะกระแทกครับผม
พอแล้วใช่ไหมคะ อ๋อ
มันต้องเหลือสักสองใบหรือสามใบไว้ให้หุ้มหัว
อืม
อ่าตรงนี้ที่ไหนนะคะ ตรงนี้ที่ไหนนะคะ บอก
อ่า รีสอร์ทชิวๆภูทับเบิกครับผม
ค่ะรีสอร์ทชิวๆภูทับเบิกนี่ค่ะ
อืม
ค่ะค่ะ
จ้า
ค่ะ เอาไปเลยใช่ไหมคะ โอ๊ยหัวนี้ให้เลย
กินหมูกระทะนะคะ
ค่ะ
นี่เอาตรงไหน
เออขอขอเราสั่งกันที่ถุง
สามถุงค่ะ
สามถุง
โอเค
ถุงละสิบโลสามถุง
อืมตรงนู้นก็มีเยอะค่ะ ตรงนู้นก็มีเยอะค่ะ
น้องเก๊จะเหยียบนะลูก
มีผักอันนี้ด้วยนะ อะไรนะ
ผักกาดขาว
ลุยใช่ไหม
จ้ะ
ผักกาดขาวนี่ค่ะโอ้ยสวยมากเลยค่ะทุกคน ถ้าถ้านี้ตัดนี่เขาให้ไปเลยนะเนี่ย ถ้าตัดอะเขาให้เลยค่ะ
เขาให้เขาให้ใส่ถุง
เขาให้ใส่ถุง
หมูกระทะก็อร่อยนะคะ
บรรยากาศดีมากค่ะทุกคนค่ะ
หมูกระทะก็อร่อยนะคะ
ค่ะ ที่พักก็สวยค่ะที่เขียนมาหนึ่งคืนค่ะ แต่ตอนนี้ก็จะกลับแล้ว ส่วนที่กินหมูกระทะเมื่อคืน ก็แบบนี้แหละค่ะ ตัดเลยแล้วก็เอาไปกินเลยค่ะ หมูกระทะกรอบจริง ๆ ค่ะ กรอบมากค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นผักกาดผักกาดผักกาดขาวค่ะ มันงามมันสวยจริง ๆ ค่ะ ทุกคน สวยงามมากเลยค่ะ ก็เลยอดขึ้นมาถ่ายให้เพื่อนๆดูไม่ได้ มานะคะภูทับเบิกมานะคะ เพื่อนๆต้องมานะคะ จะมาพักที่อ่ารีสอร์ทชิลๆค่ะ ชิลๆที่ภูทับเบิกค่ะ สวยมากค่ะ บรรยากาศก็ดีดี เอาเลยใช่ไหม
จ้ะ
อันนี้คือผักกาดขาวค่ะ
เราไม่เคย
นี่นะคะ
สดๆอย่างนี้
สวยงามมากค่ะเนี่ย เดี๋ยววันนี้จะเอาไปทำกับข้าว นี่ค่ะ ไปทำกับข้าวสักยี่สิบสามสิบโลค่ะ
ที่เราสามต้นนี้สิบโลได้ไหม
ดูสิคะ สวยมากค่ะทุกคน
ไม่ถึง ไม่ถึงไม่ได้แต่อีกต้นหนึ่ง สามต้นก็น่าประมาณสี่โลห้า
หา
ค่ะ
โล อ๋อจริงเหรอ ประมาณห้าโล
อยู่ที่ภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
ต้นไหนดีอ่ะต้นโน้นต้นโน้นแม่ต้นใหญ่หน่อย
ขึ้นมาเที่ยวกันนะคะ อากาศดีมากค่ะ
ให้
เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ